การท้าทายที่แพ้ทุกทิศทาง บทเพลงของนายกรัฐมนตรีที่ทำให้ประเทศเสียหายอย่างไร และใครจะรับผิดชอบ ในวันที่ 15 พฤศจิกายน 2568 ประเด็นการเมืองที่ร้อนแรงขึ้นอย่างรวดเร็วคือการวิจารณ์ จากนายรัศม์ ชาลีจันทร์อดีต ผู้ช่วยรัฐมนตรีประจำกระทรวงการต่างประเทศต่อการกระทำของนายกรัฐมนตรีที่ทำให้สหรัฐอเมริการะงับการเจรจากรอบข้อตกลงการค้าต่างตอบแทนระหว่างไทยกับสหรัฐชั่วคราว ซึ่งข้อมูลนี้ถูกเปิดเผย โดยนายนิกรเดชพลางกูล อธิบดีกรมสารนิเทศว่า รองผู้แทนการค้าของสหรัฐได้แจ้งขอระงับการเจรจาโดยตั้งเงื่อนไขให้ฝ่ายไทย กลับมายืนยันความมุ่งมั่นในการร่วมมือตาม Joint Declaration อีกครั้งที่นี่คือจุดที่สร้างความถกเอ ทียง แต่ที่น่าสงสัยคือทำไมนายกรัฐมนตรีถึงต้องพูดจาท้าทายสหรัฐ จนนำไปสู่ผลเสียแบบนี้นายรัฐชี้ว่าการกระทำนี้เป็นเพียงการ เอาใจกระแสสังคมบางกลุ่ม โดยไม่คำนึงถึงผลกระทบต่อประเทศโดยรวม ซึ่งสะท้อนให้เห็นถึงความขาดความเข้าใจในบริบททางการเมืองระหว่างประเทศ และส่งผลให้ประเทศต้องเผชิญกับความเสียหายที่ร้ายแรงที่นี่คือจุดที่ส่วนใหญ่ของผู้คนอาจพลาดไป แล้วใครจะรับผิดชอบต่อความเสียหายนี้นายรัฐยังไม่ได้เห็นท่าที่นายกรัฐมนตรีจะรับผิดชอบอย่างไรแต่คำถามที่น่าสนใจคือการกระทำนี้จะส่งผลต่อเศรษฐกิจ และความสัมพันธ์ระหว่างประเทศของไทยอย่างไรในอนาคต คุณคิดว่าเช่นไร มาร่วมพูดคุยในช่องคอมเมนต์เถอะ